สวัสดีค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเอาหน้าสดมาโชว์นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้รับเกียรตินะคะจากบริษัทค่ะ ให้มาทดลองนะคะ เครื่อง Lumi Spa ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ในประเทศไทยที่มีโอกาสได้ลองเครื่องนี้นะคะ เครื่อง Lumi Spa เนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่แค่เครื่องทำความสะอาดผิวทั่วไปในท้องตลาดนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาชื่อว่า ageLOC Lumi Spa ค่ะ ชื่อ ageLOC เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเทคโนโลยี ageLOC ที่ลงลึกถึงระดับยีน แต่เครื่องนี้ค่ะ เป็นเครื่องทำความสะอาดพร้อมกับฟื้นฟูผิวนะคะ เสริมสร้างโครงสร้างผิวให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็เป็นการเสริมสร้างโปรตีนผิวด้วยนะคะทำให้กระตุ้นการเกิดคอลลาเจนนะคะ ก็จริงๆวันนี้เนี่ยหนูได้มีโอกาสมาทดลองใช้เครื่องนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าง่ายมากนะคะ มีแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นในการทำงานนะคะ แล้วต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยบริษัทเองนะคะ ค้นคว้าวิจัยเนี่ยออกแบบมาถึง 22 แบบนะคะ ซึ่งทุกแบบเนี่ยเราจดสิทธิบัตรหมด แต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยเลือกเพียง 2 แบบเท่านั้นที่ออกมาจำหน่ายนะคะ แล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดคนที่สนใจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะเข้ามาจำหน่ายอย่างไม่เป็นทางการนะคะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดมากๆนะคะ ก็วิธีการใช้งานง่ายมากนะคะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มเลยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยเราเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฉีดมิส เพื่อให้ความชุ่มชื้นเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นทรีทเมนต์นะคะที่ใช้กับเครื่อง ซึ่งทรีทเมนต์เนี่ยแบ่งตามทุกประเภทผิวเลย แม้กระทั่งผิวที่แพ้ง่ายหรือระคายเคืองง่ายเนี่ยก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้แบบปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบโดยนักวิทยาศาสตร์อย่างเดียว แต่เป็นการออกแบบร่วมกันกับนัก ระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับแพทย์ผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัย 100% นะคะ ก็วิธีการเริ่มต้นนะคะ เราเริ่ม ด้วยการ บีบทรีทเมนต์ก่อนนะคะ ก็อาจจะประมาณ ให้เพียงพอกับใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็แต้ม
แล้วก็ตัวผิวสัมผัสมันมีเทคโนโลยีที่ทำให้สิ่งสกปรก
4 จุดบนใบหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเกลี่ยทรีทเมนต์ให้ทั่วหน้านะคะ
ตื่นเต้นมากครับผมรอยที่อยู่
ก็ อาจจะมีเสียงท่านอื่นๆด้วยเพราะว่าก็ได้มีโอกาสมาลองเครื่องนี้ด้วยกันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนตื่นเต้นมากนะคะ โอเค
กระดาษเปียกแล้วก็เอานี่เช็ด
เสร็จแล้วนะคะ เราเริ่มเลย ปุ่มการทำงานมีแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าไม่ยุ่งยากเลยเพราะใช้เวลาแค่2 นาทีเท่านั้นนะคะ
เงาวับเลยอ่ะ
ก็ จำโค้ดง่ายๆไว้นะคะ127นะคะไม่ได้มาใบหวยหรือเลขท้าย3ตัวแต่นี่คือโค้ดของ ageLOC Lumi Spa นะคะ1ขั้นตอน2นาทีกับ7คุณประโยชน์ผิวนะคะซึ่งในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยที่จะมาจำหน่ายอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะคะใน1เซตเนี่ยเราจะได้เครื่อง ageLOC Lumi Spa 1 เครื่องได้หัวเปลี่ยน2หัวนะคะคือหัวมาตรฐานและหัว firm แล้วก็ได้ทรีทเมนต์นะคะทั้งหมด3หลอดนะคะแต่จริงๆทรีทเมนต์ของเราเนี่ยแบ่งตามประเภทผิวเลยผิวธรรมดาผิวแห้งผิวมันแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะแล้วจะทำให้เราเองเนี่ยนะคะประหยัดขั้นตอนและเวลาในการทำความสะอาดผิวได้แบบง่ายๆแต่ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดนะคะฟื้นฟูผิวด้วยนะคะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นมีออร่าแล้วก็ อ่อนนุ่มขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวหนูเนี่ยทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายรูป after นะคะเมื่อสักครู่เราถ่ายรูป before เอาไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาโชว์กันนะคะว่า ความแตกต่างก่อนและหลังทำเป็นยังไงนะคะยังไงถ้าเกิดสนใจนะคะที่จะเป็น เจ้าของหรือครอบครอง ageLOC Lumi Spa นะคะต้องบอกว่ารีบทักมาด่วนๆเลยนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะคุณจะเป็นคนแรกๆในประเทศไทยที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเครื่องนี้นะคะแล้วเราพบกันค่ะ